มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งในนิ่ง
โอ้โห ช่องว่างมี
แล้วกุลิตลูกนี้กุลิตยิงยิง
กูเลยยิง คือ ที เอ็น ที เรดครับ สุดยอดครับ เยี่ยมเยี่ยม ที เอ็น ที เรดครับผม มันเกิดขึ้นแล้วครับ
วันนี้เดี๋ยวมาเล่นกิจกรรม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ของน้องจุดจุดจุดผู้ไม่ประสงค์ออกนาม <laughs> เปิดได้อะไรยกเว้นอีบา โอเคครับได้ครับผมได้ได้ได้เอาเป็นว่าถ้าพี่เปิดได้ตัวไหนแล้วเราไม่อยากให้ขายเราก็บอกแล้วกันพูดมากไม่ได้พี่พูดมากไม่ได้ก็เดี๋ยวแลกให้หมดเลยแล้วกันครับเพราะว่าโปรเนี่ยเขาแลกหมดละแล้วที่เหลือนี่ก็คือเขาบอกว่าให้แลกให้หมดเลย ก็จัดไปเลย หมดทุกดอก อ๋อฟุกฟุกของน้องฟุกครับต้องขอบคุณน้องฟุกด้วยครับที่มาให้มาเปิดนะครับ หนึ่งหมื่น บาท <laughs> เดี๋ยวดูว่าคราวนี้หมื่นหนึ่งจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ มาแลกเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็นี่หนึ่งหมื่นบาท ของน้องฟุก เดี๋ยวดูว่าหนึ่งหมื่นมันการันตีเท่าไหร่วะอันนี้ ห้าร้อย เอ็ม เก้าร้อย
A few moments later.
ห้าพันสี่ หกพันสี่ร้อย เอ็ม รวมการ์ดไอคอนกับดับสามสิบบวกห้าแล้วก็ได้ดับสามสิบไอ้ดอทท็อปห้าสิบ บวกห้าอีก โหผมว่าแม่งน่าจะคุ้มอยู่ก็การันตีไปแล้วประมาณสัก หกพัน กว่า เอ็ม ครับ มาลุยเลยเดี๋ยว Michael ศูนย์สี่ เอ็กซ์ ไป
ใครก็ทำให้เวลาเดินช้าเหมือนจะลืม
อ้าว ได้มาเท่าไหร่ละเราอ่ะ โอ้ยได้เจ็ดร้อย เอ็ม เลยว่ะ อุ้ยคุ้มอยู่วันนี้ โอ้สามร้อยว่ะ ไปเลย อีกสองร้อย เอ็ม แมนยูเก็บสามแต้มอยู่เออพัน เอ็ม ว่ะ เฉียบเฉียบ อันนี้ได้ห้าร้อย เอ็ม โอเค เดี๋ยวสลับไปกดสิบบ้างสิ โอเค เอออย่างนี้ดิวะคุ้มคุ้มสองร้อยกว่า เอ็ม กดทีละสิบ อุ้ย top สิบว่ะเอาว่ะ พอแล้ว <laughs> เมื่อไหร่พี่จะเลิกซุย <laughs> นี่เจ็ดร้อย เอ็ม ว่ะเออเก่าๆเลยว่ะโอ้โหมาอีกเจ็ดร้อย เอ็ม ว่ะเก่าๆมาอีกดิ อีกห้าร้อย เอ็ม ว่ะโอ้โหมันมือทองจริงกดไปอีก หก อีก หนึ่งพัน เอ็ม มาครับไปไปไปยาวไป โอ้โหมาอีกหกร้อย เอ็ม โอ้โหเป็นไง พี่นี่มันมือทองจริง เออหกร้อย เอ็ม ว่ะ เฉียบเฉียบ อืมสามร้อยอีกแล้ว เฮ้ย อย่า เฮ้ยเฮ้ย เปิดแบบนี้มันไม่ค่อยสวยนะเพื่อน เออบวกสามมาดิเผื่ออีบาวิ่งมาว่ะ ร้อยห้าส่งอ่ะร้อยห้าสิบนี่มันได้ลุ้นอยู่สวัสดีครับน้องอินดีสวัสดีนัทพงศ์ด้วยครับสวัสดีครับดับสิบมาอีกแล้ว อ้าวผมตีเสมือนเราไม่มี M เลยแล้วกันเนาะ จะได้คิดง่ายๆไปนะครับมันพัน M เองคงไม่ได้แบบ เหนือบากกว่าแรงนะวันนี้อารมณ์ดีเลยมาดูเฮ้ย
A few moments later.
โอ้โหยังคุ้มเลย คุ้มป่าวะ โอ้โหเชี่ยสี่หมื่น M เลย หรือผมอวยไปวะหรือมันไม่ดีวะดีป่าวะ คือเงิน M สี่หมื่น M เติมไปหมื่นหนึ่งไม่รวมการ์ดถือว่าถือว่าคุ้มไหมหรือว่าไม่คุ้มวะ จริงๆอยากแอบอยากเปิด วี ที อาร์ บวกสองถึงบวกสี่นะแต่ว่า มันดูเยอะไปว่ะผมว่า คือมันมันมีลุ้นอีบาไงเข้าใจปะ คือถ้าอีบามามันก็คุ้มไง เอ้า เจ็ดตอนที่พี่ประกาศ วี ที อาร์ แล้วได้มือโก ไม่มีไม่เคยมีอยู่ในหัวสมอง ไป ดูนี่ ตบมือสิครับรออะไร สามพัน เอ็ม เฉียบ โอ้โหแล้วจะมือทองอย่างเลยครับ มันดีป่าวะ ดีเลยเนาะดีป่าวะ อวยตัวเองปะเนี่ย เสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้ได้สีโวต้าเป็นแบบหรือเปล่าเฮ้ยนี่มันเสื้อเฟสแคร์นะ อ๋อไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ ลืมตัวลืมตัวอุ้ยกาก้าบวกห้า บวกห้ามา อีกห้าพัน เอ็ม โอ้โหมัน ดีใจอะไรขนาดนั้นเอาก็มัน ก็มือมันทองอะนะ ซี เอ็ม ก็สามร้อยครับเดโบ ยู ซี แอล ก็ได้ครับ กระเป๋ากุชชี่ค่าดอกกระเป๋าที่พี่เอาอะตัวเล็กหรือใหญ่ เราส่งรูปมาให้พี่หน่อยดิ อู้ มาอีกสี่พัน เอ็ม ว่ะ เอาดิ แก่อะไรวะ
ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันก็ไม่อาจ
เลิก ก็ซื้อไปเลยก็ได้ครับน้องเปรมสองหมื่นสาม วิ ใครวะจะจันจันยังเหรอ พูดถึงเขามาไอ้สัสเด้อ นี่ดีกว่าพรุ่งนี้มีสอบอย่าเพิ่งไป ใช่ไหม เปิดของเขาก็ไม่ดี <laughs> ดีสุดแล้วเนี่ย เบลรูนีบาร์สักตัวได้ ขอบคุณปีโป้ด้วยครับดาวมาห้าสิบดวงขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผมปีโป้ มาคีตายานนี่อะไร รอดูพรุ่งนี้คือรอดูราคายูเซอ๋อก็รอดูก่อนก็ได้ครับถ้าส่งไม่ดีแล้วก็กดซื้อไปเลยพี่ว่านะ ขายวะ โอ้โอโรสกี้ อะไร ทำไมมันโยงมาพี่ได้วะฮะ โหลดเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงดิ stream อยู่ ซื้อไอโปรบวกห้าพี่โนตสิพี่บวกเองดีกว่าไอโปรอ่ะพี่ว่าน่าจะคุ้มกว่าถ้าบวกเอง ขอบคุณครับพี่ตูนดาวมาห้าสิบดวงโหบอดี้สแลมมาเลยว่ะ <laughs> หยอกเล่นนะพี่แซวเล่นนะแซวเล่น แซวไปเรื่อยนะแม่ขึ้น โอ้ยโกมันออกมาบ่อยอย่างวะ ตายหาแล้วไมเคิล ได้ตัวอะไรดีสุดเหรอลูนี่ไงถ้าแบบ วี ที อาร์ นะเกมดีเกมคุณภาพเชิญเล่นเกมอื่นเลยครับ <laughs> ฟีฟ่านี่แหละเกมคุณภาพ มานี่บา ไม่ใช่ละกูดูทรงรีเบลลี่แน่ๆ โอ้อะไรเนี่ย อะเด้ อุ๊บ เต่างอย เบอร์สองอะกูว่าไม่น่ารอดวะ ใครวะเนี่ย โอ้โหเขาคือใครวะ ดักซุ่มตบ ไป ไปเขียวหรือเปล่าไม่รู้ ใครวะเนี่ย คนละล้อเบอร์ แพงปะวะ โอ้ห้ากูราคาพันห้าร้อยเอ็ม เฮ้ยหน่วงอะไรวะ สตั๊ดมันคุ้นๆนะ เยอรมัน อาร์ ดับเบิลยู เออ
ต้องห้ามหัวใจ ทุกครั้ง
เออ
ยิ่งใกล้ยิ่งต้องระวัง เคยบอกตัวเองว่าไม่มีเหน็บหนาวจนตัวสั่น
เฮ้ยเอาหน่อยดิจะถึงจะถึงแสนเอ็มอยู่แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าอีบาจะมาเชื่อผมไหม
นั่งอยู่
จำไว้นะว่าเชโก้ถูกสุดอย่าไปพูดถึงมันสิ
ฉันก็มีเธออยู่
ยิงโคตร easy เดี๋ยวพี่มา ยิงอะไรยิงอะไรพับจีอ่ะ
นั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสอง
ก็แค่รู้สึกก็รอดูก็รอดูก็รอดู ป้ายดำนี่คือมามุมขวาบน
Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น
อิบราฮิมโมช
มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาว
ใครวะ
พรังพราว
โอ้มาเคกู
ไปด้วยกัน
อะไรอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ ห้าพันหกร้อย เอ็ม กูไม่ สามพัน เอ็ม แบบตะกี้กูก็บุญหัว รู้สึกว่าไม่ถึง ห้าพัน เอ็ม อะไรสู้ แพงกว่าไอคอนเนี่ยอย่าพูด อย่าไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด อย่าพูดแบบนั้น มา มันถึงเวลา ที่เราต้องเอาจริงหน่อยแล้วว่ะ นี่คือเก็บมือ ข้างนี้ มือสั่นมือสั่น <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอไปดูราคา เฮ้ยทำไมราคามันถูกอย่างวะทุกคน โอ้โห โอ้โหกูได้ ได้คาโซคาเต้ที่ไม่ค่อยดีใจเลยเอาตรงๆเลยนะ ขอเกินสักเจ็ดพันเดี๋ยววะ คือเกินเจ็ดพันผมดีใจอะผมบอกเลยไม่เกินนี่คือเน่าเลย ดึงแล้วดึงดึงแขนเสื้อ ไม่เอาจริงเอาจริง โอ้ยเฮียนมานทะเลาะกับกูอีกแล้วมา สาม สอง หนึ่ง
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาว ก็แค่ไหนไง ซึ่งฉันก็ใช้ชีวิต
ลุ้นละซิลุ้นละซิ อืมลุ้นละซิลุ้นละซิเมื่อไหร่เปิดวะลุ้นละซิ ค่าซีดรอค่าซีดก่อน เล็งละดอเด็กตรงกลาง ไป ดอกบา ลาดนะ ลำพานะได้อยู่ปะวะเจ็ดพันได้ปะ
ฟ้าร้อง
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลา ไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างดีขัวกุจีกับน้ำ
ได้มาทั้งหมดประมาณสัก อันนี้ก็ สี่พัน เอ็ม ไม่ได้นะห้าพันน่าจะได้อยู่ตรงนี้ ห้าพัน เอ็ม อันนี้ก็จะเป็น เจ็ดหมื่นสี่พัน บวกกับอีกประมาณ เท่าไหร่นะ หกพัน เอ็ม ก็ ประมาณ แปดหมื่น แล้วกันประมาณ แปดหมื่น เอ็ม แล้วกันขอหน่อยแล้วกันขอขิงหน่อย แปดหมื่น ได้ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่ะก็หมื่นหนึ่งได้ แปดหมื่น เนาะ ไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่า นี่
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know, let me know where to go. So let me know, let me know where to go. I wanna find you. I wanna find you.